สวัสดีค่ะ ชื่อเหมยนะคะ ตอนนี้ซื้อบ้านอยู่ที่โครงการ The City พระราม 9 รามคำแหงค่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้รู้จักบริษัท MASTER HOME ตั้งแต่แรกเนาะ แล้วก็ไม่มีใครแนะนำให้เรารู้จักด้วย จริงๆเราเลือกจากโปรไฟล์ใน Facebook เลยค่ะ คือในความประทับใจเนาะ คือครั้งแรกอะที่เราเลือก MASTER HOME อะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราคุยกับ โฟร์แมนรู้เรื่องก่อนอันดับแรก เราไม่ได้ให้ทาง MASTER HOME เข้ามาดูเจ้าแรกเนาะ เราเข้ามาดูหลายเจ้าเหมือนกัน แต่ปรากฏว่าเรารู้สึกว่าเราคุยกับเจ้าเนี้ยเรารู้เรื่องมากกว่าโปรไฟล์ของเขาก็โอเค รู้สึกดีมากที่แบบว่าเรานัดกับทางโปรเจกต์ใช่ไหมคะ แล้วก็ไปเลือกดูของพร้อมกัน ซึ่งเขาก็จะแนะนำเราได้ดี หลังจากนั้นน่ะมีช่างเข้ามาทำงาน รู้สึกเขามีความละเอียดแล้วก็ใส่ใจในเนื้องานเรามาก เขาจะบอกปัญหาทุกขั้นตอนให้เราได้รับรู้หน้างาน เราทำให้เราได้ตัดสินใจได้อะไรได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ส่วนการแบ่งจ่ายนี่ก็ถือว่าโอเคนะคะ คือแบบลดภาระในส่วนของเราด้วยเนาะ เราจะได้ไม่ต้องเอาเงินก้อนทั้งหมดให้กับทางบริษัทไป แล้วเราก็ไม่ค่อยมั่นใจ เนื่องจากว่าเราไม่ได้รู้จักกันมาตั้งแต่แรก การแบ่งจ่ายแบบเป็นงวดๆ อันนี้น่าจะโอเคสำหรับเรามากกว่า ซึ่งตรงนี้รู้สึกประทับใจจริงๆค่ะ เริ่มต้นจริงๆเราก็ยังนึกภาพในสิ่งที่เราต้องการไม่ค่อยออกเนาะว่าเราต้องการอะไรขนาดไหนบ้าง เราแค่บอกคอนเซ็ปต์ไปคร่าวๆว่าเราอยากได้ห้องครัวที่ออกเป็นสีขาวๆโทนสว่างๆ แต่พอได้ออกมาแล้วคือแบบเกินคาดเหมือนกันนะคะว่าดูแล้วมันสบายตาดี ส่วนของระยะเวลาในการทำต่อเติมห้องครัว ตอนแรกก็เหมือนงานจะช้าเนาะ เพราะเราไม่เข้าใจในส่วนของตัวโครงสร้าง เพราะว่ามันต้องการระยะเวลาในการก่อ แล้วก็เซตตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอรวมๆแล้วอะค่ะ ตรงตามเวลาแล้วอาจจะเร็วกว่ากำหนดด้วยนิดนึงใช่ไหมคะ ค่ะ คือจริงๆอะดีทั้งตั้งแต่โฟร์แมนตั้งแต่โปรเจกต์ช่างที่เข้ามาทำงานเนาะคือมันดีอยู่แล้วถ้าเกิดว่ามีใครถามมาก็จะแนะนำต่อให้แน่นอนค่ะ เพราะว่าประทับใจจริงๆกับเจ้านี้ก็ขอให้ได้งานต่อไปเรื่อยๆ เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆต่อไปเรื่อยๆนะคะ